สวัสดีครับ จากเติมฝัน Automation นะครับ วันนี้เรามาดูการเขียนโปรแกรมบอร์ด inex กันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับว่าอุปกรณ์ inex นะครับหรือบอร์ดของ inex นั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ อันนี้คือบอร์ดนะครับ อันนี้คือบอร์ด เริ่มตั้งแต่ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์เอาไว้จ่ายไฟเวลาเราจะ burn หรือว่าเขียนโปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งใช้ไฟตั้งแต่7ถึง9โวลต์นะครับ ทีนี้ในตัวต่อไปก็คือตรงนี้นะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิด สวิตช์นี้ไว้ใช้เมื่อเราไว้เขียนโปรแกรมก็ได้นะครับ หรืออาจจะเอาไว้ใช้เวลา run หรือว่าใช้งานนะครับทั่วไปนะครับ ดังนั้นเราต้องเปิดเสมอนะครับ แล้วก็พอร์ตต่อมานะครับ เป็นพอร์ตเห็นไหมครับ4พอร์ตขาวๆ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ servo นะครับ servo motor นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีหลังว่าหน้าตาของ servo motor นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ DC ทั่วไปนะครับ ไว้ต่อไว้สำหรับขับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังก็ว่ากันไปมี 1 กับ 2 นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสั่งมอเตอร์ 1 เดินหน้านะครับที่ 100% แต่ว่ามอเตอร์ของเรากลับด้านให้เรากลับสายไฟ 2 เส้นนี้นะครับ อันนี้คือการสั่งให้มอเตอร์ทำงานก็คือมอเตอร์ 1 กับมอเตอร์ 2 นะครับ ตัวต่อมาก็คืออุปกรณ์ขัดจังหวะนะครับ มี2พอร์ตนะครับ interrupt นั่นเองนะครับ แล้วก็สวิตช์ reset นะครับสำหรับถ้าโปรแกรม error นะครับ ให้เรา reset ตรงนี้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเริ่มต้นใหม่นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นพอร์ตต่างๆนะครับ พอร์ตต่างๆนี้จะเป็นพอร์ตดิจิตอลนะครับ จะเป็นหมายเลขบอกนะครับ นั่นก็คือเราสามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับอะไรก็ได้ อย่างเช่น อุปกรณ์ Input Push Button นะครับ หรืออุปกรณ์ Output LED นะครับ ไว้แสดงผลนะครับ On กับ Off นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็จะมีปุ่มสวิตช์ให้ 2 ปุ่มนะครับ เป็นสวิตช์1กับ OK นะครับ 2 ปุ่มนี้ แล้วก็มีตัวตรงนี้ครับ variable หรือว่า volume เรานี่แหละนะครับ เป็น R ปรับค่านะครับ ไว้ test สัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือพอร์ตอนาล็อกนะครับ ให้เราดูให้ดีว่า A ไหนที่เราเสียบนะครับ มีตั้งแต่ A0 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง A6 นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวที่ไว้ burn โปรแกรมหรือว่าเสียบ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นหัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจ่ายไฟนะครับสำหรับไฟ DC นะครับ เราก็นำไปเชื่อมใส่กับแบตเตอรี่ของเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดนะครับ แล้วก็มีจอไว้แสดงผลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปก็คือการเขียนโปรแกรมแล้วก็เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ